Lenovo ThinkPad P สิบสี่ S Gen หก ขุมพลัง AMD Ryzen AI Pro ตัวเนี้ยมันเป็น notebook ธรรมดาที่ไม่ธรรมดา สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ พบกับผมตันใต้โต๊ะคอมนะครับสำหรับ notebook ที่เราจะมา review กันในวันนี้นะครับ มันเป็น notebook ที่พูดชื่อไปใครหลายๆ คนต้องคุ้นเคยเป็นอย่างดี เพราะว่าซีรีส์นี้มีตำนานมาอย่างยาวนานเลยนะครับ ซึ่งก็สืบสานส่งต่อ ดี เอ็น เอ มาจนถึงเจ้า Lenovo ThinkPad P สิบสี่ S Gen หก ที่ใช้ขุมพลัง AMD Ryzen AI เจ็ด Pro สามห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งสเปคก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเป็น notebook ธรรมดาธรรมดา แรมนี่ก็ให้มาเป็น ดี ดี อาร์ ห้า ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์หน้าจอก็แค่ Full HD แบบ หกสิบ เฮิรตซ์ธรรมดา เฮ้ย แล้วทำไม notebook เครื่องนี้มันถึงน่าใช้ เออ เพราะว่ามันคือ ThinkPad ไงล่ะฮะ ขึ้นชื่อว่า ThinkPad นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่เรียกว่า Copilot Plus พี ซี ครับ ด้วยพลังการประมวลผลของ Ryzen AI ร่วมกับตัว Copilot Plus พี ซี เนี่ย มันจะทำให้ notebook เครื่องนี้ตอบสนองการทำงานที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ ได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และเจ้าเครื่องนี้ครับมาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด Pro แตกต่างกับ notebook ทั่วไปที่เป็นแค่ Windows สิบเอ็ด Home ธรรมดาเท่านั้น ดังนั้นเรื่องการใช้งานจะสามารถเปิดกว้างได้มากกว่า ทำงานได้ลึกมากกว่าเกี่ยวกับระบบปฏิบัติการบน Windows รวมไปถึงความปลอดภัย Security ต่างๆ ย่อมดีกว่าบน Windows สิบเอ็ด Pro นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการเข้ารหัสข้อมูลผ่านตัวชิปควบคุม ดี ที พี เอ็ม สองจุดศูนย์ ที่ป้องกันการเจาะข้อมูลจากการถอดฮาร์ดแวร์ไปเปิดในเครื่องอื่นนะครับ รวมไปถึงยังมีตัว BitLocker ที่มาพร้อมกับ Windows เลย ที่จะเป็นการเข้ารหัสตัวเครื่อง ต้องมีรหัสผ่านหรืออุปกรณ์ encryption ที่จะสามารถเข้าถึงข้อมูลในส่วนนั้นได้ รวมไปถึงยังป้องกันการโจมตีผ่านทางซอฟต์แวร์โดยมี Windows Defender ในการปกป้องข้อมูลอีกหนึ่งชั้นนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเรื่องฟีเจอร์ความปลอดภัยนะครับมันค่อนข้างลึกแล้วก็เจาะได้ยากกว่าใน notebook ธรรมดาแน่นอน ดังนั้นเจ้า notebook Lenovo ThinkPad พี สิบสี่ เอส เครื่องนี้นะครับออกแบบมาสำหรับองค์กร หน่วยงานที่ต้องการความ Security เอกชนต่างๆ ราชการ รวมไปถึงคนที่ต้องการ notebook สักเครื่องหนึ่งทำงานในระยะยาว แข็งแรงทนทานใช้งานได้ดีนั่นเองนะครับ มาพูดถึงฟีเจอร์คร่าวๆกันไปแล้วนะครับสำหรับ notebook เครื่องนี้เรื่องการออกแบบดีไซน์หนึ่งเลยคือเรื่องความอึดถึกบึกบึนแข็งแรงทนทานด้วยมาตรฐาน military grade นะครับและตัวเครื่องเนี่ยก็ยังมีความรักโลกนะครับเพราะว่าวัสดุที่ใช้ทำตัวเครื่องในส่วนต่างๆ บางส่วนเนี่ยใช้วัสดุรีไซเคิลสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับตัวเครื่องมาในโทนสีดำครับเป็นโทนสีเอกลักษณ์ของ notebook ซีรีส์นี้เลยนะฮะมีโลโก้ ThinkPad ครับที่ตัว i เนี่ยมีจุดแดงๆตรงกลาง ซึ่งบ่งบอกถึงความเป็น ThinkPad มากๆเลยนะครับ และก็ยังมีโลโก้ Lenovo อยู่บริเวณนี้ด้วยนะ ซึ่งฝาด้านหน้านะครับเขาก็สามารถเปิดกางได้มากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา notebook สายทำงานสาย working เนี่ย ฟีเจอร์นี้ถือว่าสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ในการกางหน้าจอให้ลูกค้าดูเวลาเราประชุมงานหรือคุยงานต่างๆ ซึ่งจะทำให้การทำงานสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของวัสดุเนี่ยฝาหน้าเขาทำมาจากพลาสติกนั่นเอง และก็เปิดเครื่องมาครับ เราก็จะเจอกับหน้าจอ ตัวนี้เป็นหน้าจอ Full HD ครับ หนึ่งพัน พันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อย พิกเซล อัตราส่วน สิบหก ต่อ สิบ นะครับ ซึ่งก็เป็น Full-HD Plus นะครับ ขอบบนขอบล่างจะขยายขึ้นมา ซึ่งก็เป็นหน้าจอแบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์ธรรมดาทั่วไป โทนสีก็ธรรมดาธรรมดา เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็เป็นจอที่เน้นการใช้งานแต่มีความแข็งแรงทนทาน กรอบหน้าจอก็ยังคงความบางตามสไตล์ notebook ในยุคปัจจุบันนี้นะฮะ กล้องเว็บแคมนี่ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลนะครับ มีม่านชัตเตอร์นิรภัยแบบกลไก ซึ่งป้องกันการเปิดกล้องโดยไม่ได้ตั้งใจได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ไมโครโฟนคู่แบบ Array นะครับ ซึ่งสามารถคุยงานประชุมงานออนไลน์ได้โดยที่ไม่ต้องใส่หูฟัง มีไมโครโฟนมีกล้องในตัวเสร็จสรรพประชุมงานได้ทุกที่ทุกเวลาแน่นอน ถัดมานะครับในส่วนบริเวณรอบๆแป้นคีย์บอร์ดเข้ามาพร้อมกับวัสดุที่เป็นแมกนีเซียมอลลอยรีไซเคิล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ปุ่ม power อยู่บริเวณนี้นะครับ พร้อมกับจุดเด่นเลยคือช่องลำโพงบริเวณด้านข้างตัวเครื่องเป็นแถบยาวๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของเสียงลำโพงก็ถือว่าดังดีตามมาตรฐานเสียงดังฟังชัดนะ และคีย์บอร์ดครับนี่ก็เป็นคีย์บอร์ดแบบไม่มีแป้นตัวเลขมาให้ ด้วยขนาดตัวเครื่องที่มันจำกัดที่ สิบสี่ นิ้วคีย์บอร์ดแบบนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานแล้วนะ แต่ว่าในส่วนของตัวคีย์บอร์ดก็ยังคงมีไฟใต้ปุ่มมาให้เป็นไฟสีขาวครับ ปรับแต่งแสงไฟได้ในการกดปุ่มฟังก์ชัน แล้วก็กดปุ่ม Space Bar ตรงส่วนนี้ มีไฟ สอง step ครับ คือสว่างน้อยแล้วก็สว่างมากให้ function key ต่างๆ อะไรก็มีมาให้ครบถ้วนตามการใช้งานของเราเลยนะครับ ถือว่าใช้งานได้สะดวกมากๆในส่วนนี้ และจุดเด่นเลยนะครับ คือจุดแดงๆตรงกลางคีย์บอร์ดคือเอกลักษณ์ของ notebook ซีรีส์นี้เลย เรียกได้ว่าในยุคปัจจุบันนี้ก็มีแต่แค่ ThinkPad เท่านั้นนะครับ ก็คือมันเป็นตัว trackpad ที่ใช้ในการควบคุมเมาส์ แล้วก็การเลื่อนขึ้นเลื่อนลงของการ scroll หน้าจอ โดยการกดปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาเนี่ยมันจะอยู่เหนือบริเวณ touchpad ตรงส่วนนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราพิมพ์สัมผัสการวางมือปกติ นิ้วโป้งขวาของเราจะอยู่เหนือบริเวณ trackpad พอดีทำให้เราสามารถพิมพ์งานควบคุมเมาส์ใช้งานตัวเครื่องได้ โดยที่ไม่ต้องยกมือขึ้นนั่นเอง ผมเคยเห็นคนที่ใช้งานแบบเซียนๆเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าใช้งานได้ลื่นไม่ต่างจากเมาส์มาก ดีกว่าการใช้งาน touchpad แบบนี้ซะอีกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมีความทนทานป้องกันน้ำหกใส่ได้ แล้วก็ไม่ทำให้ตัวแผงวงจรช็อต เพราะว่าเขามีการ seal มาเป็นอย่างดีตามมาตรฐาน military grade นั่นเองนะครับ ส่วนระบบเสียงนะครับนี่เป็นระบบ Dolby Atmos กันเลยนะครับ ส่วนสติกเกอร์ต่างๆ ก็มีแค่ AMD Ryzen เอ ไอ เจ็ด Pro มาให้เท่านั้น แล้วก็มีโลโก้ ThinkPad อยู่บริเวณนี้ด้วยนะครับ ซึ่งอย่างที่เราทราบกันคือเป็น Copilot Plus พี ซี ครับ ก็จะมีปุ่ม Copilot อยู่บริเวณนี้ บ่งบอกว่าเป็น notebook ในยุค Generation ใหม่ที่เน้นการทำงานด้าน เอ ไอ แล้วนั่นเองนะครับ กดเข้าไปปั๊บเนี่ยตัว Copilot มันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราพิมพ์ prompt พิมพ์คำสั่งการใช้งานต่างๆ เชื่อมโยงกับพวก Microsoft Office สั่งการทำงานต่างๆ ทำสไลด์ PowerPoint ค้นหาข้อมูล เรียกได้ว่าทำได้หมดครับ สะดวกในการทำงานมาก ด้วยการประมวลผลของ เอ ไอ ใน ซี พี ยู AMD Ryzen เอ ไอ นั่นเองนะครับ และด้วยความที่มันเป็น AMD Ryzen เอ ไอ Pro เนี่ย มันทำให้เรื่องความ Security ดีกว่า AMD Ryzen เอ ไอ ธรรมดาแน่นอน เหมาะสำหรับ notebook สาย Business แบบนี้มากๆเลยนะ ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ทางฝั่งซ้ายมือของผมก่อนเลยนะ เริ่มกันที่ Thunderbolt เนี่ยให้มา สอง พอร์ตเลยนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง หนึ่ง พอร์ต ยู เอส บี Type A รองรับ Always On สามารถชาร์จไฟให้กับอุปกรณ์อื่นๆได้โดยที่ปิดเครื่องไว้นะครับ แล้วก็ยังมีตัวแจ็ค สามจุดห้า Audio ไมค์ Headphone Combo ส่วนทางฝั่งขวามือของตัวเครื่องนะครับมาพร้อมกับ ยู เอส บี Type A หนึ่ง พอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า พอร์ต แลน แบบ Pop Up แล้วก็ Kensington Lock นะครับและสังเกตดูว่าจะมีปุ่มที่เหมือนปุ่มเปิดปิดเครื่องแล้วก็ปุ่มแถบยาวๆแบบนี้นะครับสำหรับในบางรุ่นเนี่ยมันจะเป็นตัวใส่ซิมการ์ดแล้วก็ช่องเสียบนามบัตรแต่ว่าในรุ่นนี้ที่ผมได้มาไม่มีก็เลยจะเห็นเป็นแถบๆแบบนี้นะครับส่วนถัดมานะครับบริเวณด้านหลังตัวเครื่องเนี่ยจะมีช่องระบายความร้อนหนึ่งช่องเท่านั้นนะครับส่วนด้านใต้ก็จะมีตัวพัดลมระบายความร้อนอยู่ภายในเป็นพัดลมเดี่ยวนะครับฝาด้านหลังก็มีความเรียบๆไม่มีช่องลำโพงที่ด้านใต้ตัวเครื่องเพราะว่าถูกยกไปด้านบนหมดแล้วนะครับเสียงด้านบนก็จะ Impact ตรงเข้าหาหูเราเลยทำให้เสียงมันดีกว่า notebook แบบที่มีลำโพงอยู่ด้านใต้นะครับแล้วแต่ชอบเลยกันว่าแต่ละคนชอบเสียง character แบบไหนนะรวมไปถึงฝาตัวเครื่องด้านล่างบริเวณนี้เป็นพลาสติกนะครับซึ่งก็สามารถแกะออกได้ง่ายๆเลยในการไขน็อตนะแล้วก็หาอะไรมางัดขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของตัวเครื่องภายในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงและอัปเกรดอะไรกันได้บ้างครับมาดูกันที่ตัวเครื่องภายในนะครับเขาก็จะมาพร้อมกับพัดลมเดี่ยวแบบนี้เลยมี heat pipe นำความร้อนจาก ซี พี ยู แค่ท่อเดียวเท่านั้นนะครับส่วน heat sink ระบายความร้อนครับอยู่บริเวณนี้ด้านบนนะครับซึ่งก็ heat sink มีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะและในตรงส่วนแรมนะครับเขาจะมีฝาครอบตรงบริเวณนี้มาให้ด้วยช่วยปกป้องแรมแล้วก็ช่วยในการระบายความร้อนด้วยนั่นเองตรงบริเวณนี้ให้มาแล้วหนึ่งแถวมีช่องอัปเกรดว่างอีกหนึ่งสล็อตสามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้โดยสามารถรองรับแรมได้สูงสุดถึง เก้าสิบหก กิกะไบต์เลยทีเดียวนะครับโดยการใส่แรมแบบ สี่สิบแปด กิกะไบต์เข้าไป สอง แถวนะครับส่วน เอส เอส ดี ครับอยู่บริเวณนี้ให้มาแล้วหนึ่งตัวนะครับก็สามารถอัปเกรด เอส เอส ดี เพิ่มเติมได้ที่บริเวณตรงส่วนนี้นะฮะก็จะเป็น เอส เอส ดี แบบสั้นขนาดที่ สองสองหกศูนย์ นะครับส่วนแบตเตอรี่ที่ให้มาเนี่ยขนาด ห้าสิบสองจุดห้า วัตต์ชั่วโมงนะครับซึ่งสามารถทำงาน on แบตเตอรี่ได้นานเกินกว่า สิบ ชั่วโมง แบบการทำงานทั่วไป แต่ถ้าประหยัดสุดๆจริงๆเนี่ยมันสามารถอยู่ได้ถึง สิบสองถึงสิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ บอกเลยว่า AMD Ryzen AI เจ็ด Pro สามห้าศูนย์ ตัวนี้มันกินไฟต่ำมากๆเลยนะครับ นอกจากนี้เองตัวรับสัญญาณ Wi-Fi อยู่บริเวณนี้ครับ รองรับ Wi-Fi เจ็ด แล้ว แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดสี่ เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดตามตัวเครื่องที่เป็น Gen หก Generation ล่าสุดในตอนนี้เลยนะครับ ส่วนดอกลำโพงครับอยู่บริเวณนี้ติดตั้งแบบหงายขึ้นด้านบนตัวเครื่องนะครับ ขนาดไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะ แล้วก็สังเกตดูนะครับเรื่องความแข็งแรงของพอร์ตการเชื่อมต่อ เขามีการเสริม plate เหล็กเข้าไปตรงนี้ด้วย ช่วยให้พอร์ตมีความมั่นคงแข็งแรง เวลาเสียบพอร์ตอะไรเข้าไปแล้วโดนดึงโดนกระชากเนี่ยพอร์ตจะได้ไม่หัก และทำให้มันมีความแข็งแรงทนทานมากขึ้นด้วยนะครับ และอีกหนึ่งจุดที่ผมสังเกตดูนะครับ เขามีการเสริมความแข็งแรงตรงบริเวณนี้ วัสดุน่าจะเป็นแมกนีเซียมอลลอยเสริมความแข็งแรงให้กับตัวเครื่อง และตรงบริเวณช่องครอบแบตเตอรี่ทำให้มีความแข็งแรงทนทานมากขึ้นนั่นเองนะครับ ไม่รู้ ThinkPad เขาจะทนไปไหน นี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้ ThinkPad มีความน่าเชื่อถือในเรื่องของความแข็งแรงทนทานและการใช้งานที่ยาวนานนั่นเองนะครับ ต่อไปครับเราประกอบตัวเครื่องกลับแล้วเราไป test กันดีกว่าว่าเจ้า Lenovo ThinkPad พี สิบสี่ เอส ตัวนี้สามารถใช้งานได้เป็นอย่างไรกันบ้าง และทำงานด้านไหนได้บ้างไปดูกันครับ มาเริ่มดูสเปคตัวเครื่องจาก ซี พี ยู Z นะครับ ซี พี ยู เป็น AMD Ryzen AI เจ็ด สามห้าศูนย์ สี่ P Core กับ สี่ E Core รวมกันเป็น สิบหก thread ครับ เมนบอร์ดตัวนี้รองรับ พี ซี Express สี่จุดศูนย์ RAM ตัวนี้ให้มา สิบหก กิกะไบต์ แบบ ดี ดี อาร์ ห้า บัส ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ ส่วนกราฟิกเป็น AMD Radeon แปดหกศูนย์ เอ็ม ส่วนประสิทธิภาพความแรงเทียบกับ ซี พี ยู ไอ เจ็ด Gen สิบ บนเดสก์ท็อปครับ ตัวนี้แรงกว่าถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับการทดสอบ ซี พี ยู กับ Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม ครับ ความเร็วในการทดสอบเนี่ยวิ่งอยู่ที่ประมาณ สามจุดหก ถึง สามจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ และอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ องศาเซลเซียสในการทดสอบนะครับ กินไฟเบาๆครับ แค่ประมาณ สามสิบ กว่าวัตต์เท่านั้นนั่นเอง ส่วนการทำงาน E-core วิ่งอยู่ที่ สองจุดห้า ถึง สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ ส่วนคะแนนการทดสอบทำได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คะแนนส่วนการทดสอบกับ สาม ดี Mark Fire Strike ครับ ทำคะแนนได้ที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบห้า คะแนน ความเร็ว ซี พี ยู ขณะทำการทดสอบ Physics Test ครับ ได้อยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง ถึง สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ส่วนอุณหภูมิ ซี พี ยู ครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสตลอดทั้งการทดสอบเลย ถือว่าตัวเครื่องไม่ได้ร้อนนะครับ ส่วน Time Spy ทำคะแนนได้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด คะแนน ซึ่งความแรงระดับนี้นะครับ เทียบได้กับการ์ดจอประมาณ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ส่วน เอส เอส ดี ที่ให้มาตัวนี้แค่ ห้าร้อย กิกะไบต์ เท่านั้นครับ เป็น เอส เอส ดี พี ซี ไอ Express สี่จุดศูนย์ ครับ ความเร็ว read ที่ หกพันสามร้อยหกสิบสาม ความเร็ว write ห้าพันหกร้อยหกสิบหก เมกะไบต์ per second เท่านั้น ถัดมาครับ เรามาดูเรื่องการตัดต่อวิดีโอกันดีกว่า อันนี้เป็นคลิปท่องเที่ยวนะครับ ความยาวก็ สิบ นาทีกับคลิป สี่ เค สามสิบ เฟรม ซึ่งก็สามารถ preview ภาพแบบ Full preview ปุ๊บ ดูได้ปั๊บ ไม่มีกระตุกเลยนะครับ รวมถึงเมื่อเราใส่ transition ที่วิดีโอนะครับ อันนี้ลองใส่ สอง ช่วงดู ดูซิว่าตอน preview จะกระตุกไหมก็นิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร ถือว่า preview ได้ค่อนข้างลื่นมากเลย ลองดู transition ในหลาย ๆ ช่วงนะครับ ลองใส่หลาย ๆ แบบดู อย่างใส่ glitch เนี่ยก็สามารถแสดงภาพได้แบบไม่มีกระตุกเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองทดสอบ Export ดูกันดีกว่านะฮะ Export ไฟล์ที่ความละเอียด สี่ เค แบบ เอช สองหกห้า นะครับ แล้วก็ลอง Export กันดูในระยะเวลา สิบ นาทีกับคลิปตัวนี้ ใช้เวลาไปสั้นๆครับ เดี๋ยวลองเปิด Task Manager เช็คการทำงานของตัวเครื่องดูตอนขณะ Render ซี พี ยู RAM นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยมันถูก fix ค่าการแชร์ RAM ไปที่การ์ดจอเลย แปด กิกะไบต์ นะฮะ สังเกตดูการ์ดจอเนี่ยโชว์ แปด กิก ตัวเครื่องโชว์ แปด กิก นะครับ ดังนั้น RAM สิบหก เนี่ยใช้งานจริงๆแค่ แปด ยังไงมันก็ไม่พอนะฮะ เนี่ยเห็นไหม RAM เนี่ย หกจุดหก หกจุดแปด นี่คือ RAM เต็มแล้วนะครับ ซี พี ยู ยังทำงานแค่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง การ์ดจอก็ทำงานเต็มที่นะฮะ ใช้เครื่องนี้จริงๆ ถ้าไม่ได้ทำอะไรเยอะก็ไม่ต้องเพิ่มแรมก็ได้ แต่ผมแนะนำครับ แต่ส่วนตัวผมเพิ่มแรมดีกว่าในการทำงานจะได้ลื่นขึ้น อันนี้ก็เลยจะ render ได้ช้าไปสักนิดนึงกับ แรม สิบหก แต่ถ้าเป็น แรม สามสิบสอง กิกะไบต์ เนี่ยเร็วกว่านี้แน่นอนกับไฟล์ขนาดนี้นะครับ ซึ่งประสิทธิภาพโดยรวมของตัวเครื่องสามารถตัดต่อวิดีโอได้เป็นอย่างดี ขอแค่แรมเพียงพอ potential มันเยอะครับ เครื่องนี้สามารถเอาไปต่อกับพวกกล่องการ์ดจอแยกได้ด้วยนะ ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นเกมโหดๆ ใช้ ซี พี ยู ประมวลผลตัวนี้แรงพออยู่แล้วนะครับ ขาดแค่การ์ดจออย่างเดียวเท่านั้น ถัดมามาที่การทดสอบเล่นเกมนะครับ อันนี้เป็นเกม Valorant ภาพ Full-HD คุณภาพกราฟิกเป็น Medium นะครับ เข้าเกมมาเนี่ย frame rate อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อย เอฟ พี เอส ครับ แล้วแต่ฉากแล้วแต่ช่วงเลย ตัวเกมนะครับ มันก็ใช้แรมไปประมาณ สิบ กิกะไบต์ ตอนนี้ผมปรับการแชร์แรมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันแชร์แรมการ์ดจอไป แปด แชร์ตัวเครื่องมา แปด มันก็ไม่พอเพราะว่าตัวเกมมันกินมา สิบ ถูกไหม อันนี้ผมก็ปรับไปนะครับ การ์ดจอใช้ไป สี่ พอนะฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วการ์ดจอเห็นไหมใช้ไปแค่ สามจุดห้า กิกะไบต์เท่านั้นนะครับ แล้วก็แรมตัวเครื่องใช้ไป สิบ กิกะไบต์ ก็ยังเหลือแรมพอดีในการใช้งานการเล่นเกมต่างๆนะ สิบหก กิกะไบต์ กับเกมอย่าง ซี เอส จี โอ Valorant Overwatch .A อะไรพวกเนี้ยมันก็เพียงพอกับการใช้งานนะครับ ไม่ได้กินอะไรเยอะแยะมากมายนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไปตัดต่อวิดีโอทำงานที่สเกลใหญ่ขึ้นนะครับ ผมก็แนะนำว่าควรจะอัพแรมเพิ่มเป็น สามสิบสอง กิกไปเลยดีกว่า จะจบกว่าไม่ต้องมาคอยปรับแชร์แรมอะไรพวกนี้ เปิด auto ไปเลยครับ จบ แต่ว่าตอนแรกเปิด auto ไว้นะ แต่มันแชร์ไป แปด ผมก็งงเหมือนกันนะครับ เล่นอะไรไม่ได้เลยแรมแปดกิกเนี่ยเข้าเกมยังไม่ได้เลยนะครับ ก็งงเหมือนกันนะ แต่ศักยภาพของเครื่องนี้นะครับ ก็คือสามารถเล่นได้สบายๆเลยทีเดียวนะ ดังนั้นใครที่ซื้อไปทำงานแล้วก็เล่นเกมฆ่าเวลาไปเจ้า ThinkPad พี สิบสี่ เอส ตัวนี้ก็สามารถทำได้นะครับ หรือว่าถ้าซีเรียสกว่านั้นไปซื้อกล่องการ์ดจอแยกมาต่อ แล้วก็เชื่อมสายผ่านตัว Thunderbolt ครับ ก็สามารถทำให้เล่นเกม Triple A โดยใช้การ์ดจอแยกผ่านกล่องการ์ดจอแยกได้เลยนะฮะ บอกเลยว่าเป็นเครื่องที่ทำเป็น Gaming Station นะครับ เอา ซี พี ยู ประมวลผลเนี่ย ซี พี ยู มันแรงพอในการใช้งานอยู่แล้วนะฮะ โอเคนะครับ การทดสอบเล่นเกม Valorant ก็ประมาณนี้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้า Lenovo ThinkPad พี สิบสี่ เอส เครื่องนี้นะครับ โอ้โห นี่ผมก็ว่าทำไมนะ notebook เครื่องนี้ถึงเป็นตำนาน พอได้จับ พอได้ลองใช้ พอได้ลองแกะดูภายใน สังเกตดูว่าทุกรายละเอียดครับเขาทำออกมาเพื่อให้ notebook เครื่องนี้มีความแข็งแกร่ง น่าเชื่อถือ และความปลอดภัยที่ดีเยี่ยมมากๆเลย ถึงแม้ว่าราคาต่อประสิทธิภาพมันจะเทียบกับ notebook ที่เป็นคอน sumer ทั่วๆไปในตลาดยุคนี้ไม่ได้ บางเครื่องเนี่ยโอ้โหจ่ายแค่ สองสาม หมื่นก็แรงกว่าเครื่องนี้แล้วนะครับ แต่เรื่องความปลอดภัยความแข็งแรงความน่าเชื่อถือและความดูเป็น professional ยังไงก็สู้กับเจ้า ThinkPad ตัวนี้ไม่ได้นะครับ รวมไปถึงใครที่สนใจ และอยากจะได้ notebook ที่เป็นของตัวเองใช้สเปคที่ตอบโจทย์ตัวเอง ก็สามารถเข้าไปเลือก Custom Spec ได้บนหน้าเว็บของ Lenovo เลยนะครับ มีให้เลือกทั้ง ซี พี ยู เลือกขนาดแรมหน้าจอ ใส่บัตรได้เสียบซิมการ์ดได้ไหมอะไรยังไงก็สามารถไป custom ได้ ราคาก็จะเพิ่มเพิ่มลดลดลดหลั่นกันไปนะครับ ส่วนใครที่กำลังหา notebook แนวๆนี้อยู่เนี่ย ผมเชื่อเลยว่า ThinkPad เนี่ยคงเป็นตัวเลือกต้นๆเลยทีเดียวสำหรับตัวผมเองเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วมีเพื่อนผมคนหนึ่งเขาทักมาหาว่าแนะนำ notebook ให้หน่อยก็ส่งแบบ notebook คอน sumer ธรรมดาทั่วไป แต่เขา request มาว่าอยากได้ notebook ที่เอาไว้ออกไซต์งานก่อสร้าง แบกทุกวันไม่ต้องถนอมอะไรมากมาย เน้นทนทนถึกๆ ผมก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากครับ ก็บอกไปเลยนี่เพื่อนเอา ThinkPad ไปเลยตัวจบ แข็งแรงทนทานใช้งานตอบโจทย์ไม่ได้เล่นเกมอะไรก็ตัวนี้ใช้งานได้ดีแน่นอน เพื่อนผมเห็นปุ๊บก็เออว่ะ ThinkPad ชื่อนี้ก็ได้ยินกันมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ ดังนั้นก็เรื่องความน่าเชื่อถือความเชื่อมั่นก็สามารถไว้ใจได้ ส่วนเรื่องการรับประกันก็มีมาให้เต็มที่เลย สาม ปี On-Site Service นะครับ และอะแดปเตอร์ที่เขาให้มาก็เป็นอะแดปเตอร์ขนาด หกสิบห้า วัตต์ Power Delivery หัวชาร์จเป็นแบบ Type C ชาร์จ notebook ก็ได้ ชาร์จอุปกรณ์อื่นก็ดี หรือว่าจะไปหาตัวหัวอะแดปเตอร์แบบ พี ดี ที่ขนาดเล็กกระทัดรัดมากกว่านี้มาใช้งานก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับอะแดปเตอร์ชาร์จเนี่ยหาได้ง่ายมาก ไม่ต้องกลัวว่าอนาคตใช้ไปอะแดปเตอร์พังจะต้องไปหาซื้อแบบแพงๆมาใช้นะครับ และใครที่ซื้อไปนะครับก็เปิดเครื่องมาพร้อมใช้งานมี Windows ให้มี Microsoft Office ตัวทดลองใช้ให้เรียบร้อยเสร็จสรรพเปิดปุ๊บใช้งานได้ทันทีแน่นอนครับสำหรับวันนี้เองก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับเจ้า Lenovo ThinkPad พี สิบสี่ เอส Gen หก AMD Ryzen เอ ไอ ตัวนี้นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ส่วนผมตั้นใต้โต๊ะคอมขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย